เพชรบุรี จังหวัดที่ถูกขนานนามว่าแดนฝัน ทะเล วัง เมืองตากอากาศที่ผ่านสายลมแห่งกาลเวลามาพร้อมกับเสียงคลื่นที่ไม่หยุดสาดซัด และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ปรากฏเป็นโบราณสถานและแหล่งท่องเที่ยวสวยงามมากมาย ชมความงดงามของศิลปกรรม สถาปัตยกรรม ฝีมือช่างศิลปะชั้นครู ที่ศิลปินรุ่นหลังใช้เป็นแบบอย่าง มนต์เสน่ห์ของชายหาดเมืองเพชรยังตราตรึงใจนักท่องเที่ยวอยู่เสมอ ทั้งหาดชะอำ หาดเจ้าสำราญ หาดปึกเตียน คือนามของแหล่งท่องเที่ยวเมืองสามหาด ชายทะเลยอดนิยม ที่เรียกความสนใจนักท่องเที่ยวทุกยุคสมัย เปิดประสบการณ์ใหม่ที่ประทับใจกับอันซีนเพชรบุรี ช่างหัวมัน โครงการตามพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อต่อสู้กับภัยแล้ง และจัดทำแปลงเกษตรตัวอย่างแบบบูรณาการ และเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ปูชักสะพานยก วิถีชีวิตชาวประมงท้องถิ่น หนึ่งเดียวในประเทศไทย เมื่อชาวบ้านจับปูได้ จะนำมาใส่ถุงตะข่าย และแขวนห้อยไว้ที่สะพาน ให้ปูแช่น้ำเพื่อรักษาความสด เมื่อมีลูกค้ามาซื้อปู พ่อค้าแม่ค้าจะไปสาวเชือกชักปูในตะข่ายขึ้นมาให้ลูกค้า จึงเป็นที่มาของชื่อปูชัก ผ่อนคลายและดูแลสุขภาพด้วยการทำสปาจากดอกเกลือบริสุทธิ์จากธรรมชาติ ที่มีแร่ธาตุที่มีประโยชน์มากกว่าถึง แปดสิบ ชนิด เพชรบุรี ดินแดนแห่งความสุขที่ไม่ไกลเกินฝัน